สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว หมดเวรหมดกรรม 3 ราศีบุญพาวาสนาส่ง คลิปนี้นะคะจะเป็นการเปิดคำทำนายทายทักจากหมอดูชื่อดัง แห่งโลกออนไลน์ นั่นก็คือหมอไก่หรือพอผาทินีนั่นเองค่ะ ซึ่งได้มาทำนายทายทักว่าจะมีถึง 3 ราศีด้วยกัน ที่จะมีเกณฑ์หมดเวรหมดกรรมกันสักทีหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วค่ะ 3 ราศีที่มาเปิดดวงชะตา บุญภาวาสนาทรง ต่อจากนี้จะเจอแต่เรื่องราวดีๆแล้วนะคะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยค่ะ นั่นก็คือ ท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ช่วงที่ผ่านมาเหมือนเป็นช่วงที่เจ้ากรรมนายเวรตามเล่นงานชาวราศีเมถุนนะคะ เพราะทำดีแล้วก็ไม่มีใครเห็น ช่วยเหลือคนอื่นแล้วเขาก็ลืมบุญคุณเรา เรียกว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้นจริงๆค่ะ ชีวิตหยุดนิ่งกับที่ ไม่มีความก้าวหน้าเข้ามาในชีวิต เรียกได้ว่าแย่พอสมควร แต่ตอนนี้ดวงชะตาดีขึ้นมากแล้วนะคะ เรียกว่าดวงมาฟ้าเปิดเลยก็ว่าได้ ชีวิตต่อจากนี้ไปจะดีมากๆ นอกจากตัวคุณที่ทำงานดันตัวเองแล้ว ยังมีผู้ใหญ่ที่คอยเป็นกองหนุน ดันคุณเข้าไปอีกแรง ทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จมาก ต่อจากนี้จะเจอแต่เรื่องดีๆ อุปสรรคปัญหาในชีวิตจะคลี่คลายไป หมดเวรหมดกรรมกันสักทีหนึ่งนะคะ มาต่อกันที่ราศีที่2เลยค่ะ ที่มีเกณฑ์บุญพาวาสนาส่ง นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีธนู ชาวราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคม ชาวธนูพักก่อนเนี่ยเจอปัญหามาเยอะมากเลยนะคะ ทั้งปัญหาการงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก เรียกได้ว่าเจอแบบครบถ้วนกระบวนความ แม้ว่าจะไม่โคม่าเท่ากับคนราศีเมถุน แต่ก็เรียกว่าพอสมควรเลยค่ะ เหมือนเจ้ากรรมนายเวรมาคอยเช็คบิล แต่ตอนนี้ถือว่าดีขึ้นมากแล้วค่ะ อุปสรรคปัญหาค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากๆ ดีทั้งเรื่องการงานและการเงินครบถ้วนเลยนะคะ แถมยังมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์อีกด้วยค่ะ แต่ต้องรีบๆ เพราะดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์จะเริ่มซาลงในช่วงเดือนธันวาคม แม้ว่าดวงจะดีต่อเนื่อง แต่จะเหนื่อยหน่อยก็เท่านั้นค่ะ แล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายน สำหรับชาวราศีมีน มีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกก็จริง แต่ต้องใจเย็นๆ เพราะตอนนี้จะยังมีปัญหาให้ต้องแก้ไข มีความทุกข์ความเครียดพอสมควร แต่จะเริ่มดีในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ชาวราศีมีนมีโอกาสประสบความสมหวังในเรื่องหน้าที่การงานอย่างมาก อุปสรรคปัญหาจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น มีโอกาสได้รับผิดชอบงานดี งานที่เป็นหน้าเป็นตาขององค์กร แถมผู้ใหญ่จะเริ่มให้ความเมตตาอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดชะตา3ราศีที่มีเกณฑ์หมดเวรหมดกรรม บุญภาวาสนาส่งในคราวนี้แล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ